ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะมาเก็บลูกพลับนะคะ ตอนนี้ ที่ญี่ปุ่นลูกพลับ กำลังจะเหลือง กันทุกที่เลยนะคะทุกคน สุกแล้วนะคะ พูดถึงลูกพลับเนี่ยจะมีสองสายพันธุ์นะคะ คือ สายพันธุ์ที่แบบ ไม่ฝาดกับสาย พันธุ์ที่ ฝาดนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ ฝาดนะคะ เราจะเอาไปกินเลยไม่ได้นะคะ ตอนนี้สามีกำลังจะขึ้นไป สอยนะคะ นี่ คือ จะต้องเอาไป แช่เหล้านะคะ แช่เหล้าอะไรก็ได้นะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็จะเป็นเหล้าขาว เหล้าวิสกี้อะไรก็ได้หมดแหละ นะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะเอาไป ชุบ โชยุไม่ใช่โชยุขอโทษนะคะ โชจูหรืองั้นก็สาเกนะคะ คือเขาจะมีวิธีทำของเขานะคะ แล้วเดี๋ยว ถ้าเราเด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ เอาไปแช่เหล้าให้ทุกคนดูนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็เก็บไว้ประมาณสัก1 อาทิตย์นะคะ แล้วมันจะหวานกรอบนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะคะ เอ๊ะเราดูไกลๆอย่างนี้ลูกเล็กนะ แต่พอสามีเก็บใกล้ๆแล้ว รู้สึกว่า ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่พอสมควร แต่ต้นนี้ยังไม่เหลืองยังไม่สุกนะคะ มีสุกอยู่ลูกหนึ่งเดี๋ยวจะเก็บให้ ทำไมปีนี้ออกไม่เยอะ นะคะ ที่อื่นเห็นไหมเต็มต้นไปหมดเลย บ้านคนอื่นอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะ เป็น โรงงานของสามีนะคะ เดี๋ยวนะ โอ้ยเด็ดเข้าไม่ได้รก เนี่ย ไหนอ๋อนี่กะนี่กะ ลูกนี้ โอ้อันตรายมีแต่ เหล็กอะไรก็ไม่รู้ ดูสามีขึ้นเด็ดใหญ่เลย อ๋อดูไกลๆลูกเล็ก แต่พอสามีดึงมาแล้วก็ลูกใหญ่ นะคะ นี่ นางกำลังเก็บอยู่ โอ้ยยุงเยอะมาก เนี่ยมีลูกอยู่ตรงนี้โอ้ยยุงเยอะเยอะ ยุงเยอะมากนี่ตรงนี้ยังไม่สุกเลย ต้นเนี้ย กำลังจะเหลือง แต่ว่า ลูกที่เราเห็นสุกฉ่ำๆนะ ก็ใช่ว่าจะกินได้นะ ฝาดมาก ต้องเอาไปแช่เหล้าก่อนนะคะ
あ、柔らかいな。
ฮะ
柔らかい。
柔らかい もう柔らかい เขาบอกนิ่มก็มีอ่ะ อ๋อ 全部取って
全部取れない。
โอ้ย ไม้ขอก็ไม่เอามา โอ้
ダメだな。
ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ลูกพลับเยอะมาก เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่อยากจะกินหรอกค่ะ
こんなもんかな。
ก็เหมือน
あんまいっぱいいらないわ。
เอ้ย 向こう、向こう、向こう。こっち。
そう、そこ蜂いるんだって。
ฮะ
蜂いるからこっち行け。
เออ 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 อยู่ในรถถ่ายค่ะ ไม่ไหว ยุงเยอะมาก โอ้โห โคตรเยอะจริงๆเลยยุง เกาะทีนะเป็น 10 เลยอ่ะ คันหมดละ นี่ บอกให้นางเอาตรงนั้นน่ะ ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่า เออ นั่นแหละ โอ้ เข้ามาในรถเต็มเลย ยุง นี่ค่ะทุกคน หลังจากเราไปเก็บลูกพลับมานะคะทุกคน เราก็เอามาแค่ประมาณนี้แหละนะคะ ถ้าเราเอามาเยอะก็จะกินไม่หมดเนาะ นะ ตอนอยู่บนต้นน่ะนะคะ ลูกก็ค่อนข้างจะ เรามองไปนะ ลูกค่อนข้างจะเล็ก แต่พอเก็บลงมาจริงๆแล้วลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย เห็นไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีวิธีบอกการหมัก เอาความฝาดของลูกพลับออกเนี่ยนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราไปห้างสรรพสินค้านะคะ ไปซูเปอร์ว่างั้นเถอะ เราก็ได้ไอ้อะไรนะ ที่ เขาดองไอ้ที่ไม่ใช่ที่ดองที่หมัก เอาความฝาดออกเนี่ยนะ มีขายด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช้ไอ้น้ำหมักของเขาเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้เป็นพวกเหล้า ถ้าเป็นบ้านเราเหล้าขาวเหล้าวิสกี้อะไรก็ได้นะคะ เอาหัวมันจุ่มๆลงไปนะคะ เดี๋ยวลองรอดูขั้นตอนให้สามีทำนะคะ
あ
ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้ถุงพลาสติกนะคะ รองในกล่องโฟมก่อนนะคะ กล่องอะไรก็ได้ กล่องกระดาษ กล่องอะไรได้หมดนะคะ
うん。
แต่นางค่อนข้างจะละเอียดอ่อนหน่อยนะคะ
よいしょ。
อันโน้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ นางก็เป็นคนประเภทนี้นะคะ นี่นะ เราก็ใช้ถุงพลาสติก2ชั้นเลยนะคะ
はい、はい。
นี่ค่ะเขาเรียกว่านั่นน่ะนั่นดิ
柿の渋抜きアルコール。
อ๋อน้ำเหล้า
な
ที่จะเอาความฝาดของไอ้เจ้าลูกพลับเนี่ยออกนะคะ เขามีขายนี่ค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเหล้าโอซาเกะมิไตนะ
お酒、うん。
โอซาเกะ
いや、焼酎でもいいんだけども、焼酎の35度とか、
นางบอกว่า
タイの40度、50度の焼酎。
เขาบอกว่าถ้าเป็นบ้านเราก็ใช้เหล้าขาวเหล้าอะไรก็ได้ประมาณ 40% 40 ใช่ 40% นะ
うん、アルコール高いのがいい。ね。いい？
มาดูวิธีทำนะคะ แล้วก็ต้องเทไอ้เหล้าหมักลูกพลับนะคะ นี่
うん。
ตัดหัวตัดไม้ที่มันนี่ใช้นี่นะคะ
うん。うん。
ใช้หัวจุ่มลงไปแล้วก็วาง แล้วก็วางแค่นั้นเองนะคะ
どっちこう、どっち向ければいいんだかな。
ฮะ
こう向ければいいか。まあいいか。こう、穴があるからこうすか。
どっちちょっと見ないอ๋อなんかอ๋อให้วางลงแบบนี้เอาหัวขึ้นนะคะเอาหัวขึ้นอ๋อ
こちょん。
แต่เคยเห็นนะคะที่ทางอะไรนะ
ぽちょん。
ที่
へへ。
ทางไปทางเชียงดาวทางอะไรที่มีดอยสูงๆอ่ะที่เขาปลูกลูกพลับกันอ่ะนะคะ ก็เขาใช้ถุงพลาสติกแบบนี้แหละ แต่เขาเทไอ้นั่นลงไปเลยนะคะ
反対かな。こういうふうにすればいいのかな。
เทเหล้าลงไปเลย
ちょっとわからないな。まあいいか。
ไอ้อะไรนะไอ้
こうやってか。
เทเหล้าลงไปแล้วเขาก็เขย่าเขย่าแล้วก็มัด ทำอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่นี่คือวิธีของคนญี่ปุ่นที่ทำนะ อะไรเมื่อกี้เอาหัวขึ้น ตอนนี้เอาหัวลงอีกละ โอ้ นางก็ นี่เอาหัวลงก็ได้ เออ ちょっとプラスチック
うん。
นี่เมื่อกี้เอาหัวขึ้น ตอนนี้เอาหัวลงอีกละどっちどっち一番いい
いや、どっちでもいいんじゃないか。
เออเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้นะคะเมื่อกี้
<laughs> よくわかんないけどな。
อืม
まあいいや。
นี่คือวิธีทำของคนญี่ปุ่นนะคะ
これが。うん。よっしゃ。
เราเก็บมาเท่านี้เองนะคะ เออเอา
あと、つけて5日から1週間だな。
เออประมาณ
5から1週間。
5 วันหรือ1 อาทิตย์นะคะ
5から1週間だかも。
อืม
ちょっと。
ตอนอยู่บนต้นดูลูกเล็กนิดเดียวเอง มันสูง ยุงก็เยอะมากเลยนะคะ ขนาดจะเริ่มหนาวแล้วนั่นน่ะ ยังมียุงเลยอ่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกพลับที่ญี่ปุ่นกำลังออกนะคะ จะทำยังไงก็ได้นะคะ เคยเห็นใน YouTube อะนะคะ ที่ทางเหนือน่ะ เอ๊ะอำเภออะไรก็
そう
ไม่รู้ที่
なの。
อากาศเย็นๆน่ะ
鳥うんこつや。
เขาก็ใช้เหล้า อะไรนะ เทลงไปแล้วก็เขย่าเขย่า แล้วก็ มัดปากไว้เลย ถ้าทำอย่างนั้นก็ได้นะคะ อันนี้คือ
これから。
วิธีของคนญี่ปุ่นที่ทำนะคะ นี่ค่ะ เรียงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มัดปากถุงไว้
ここ。うん。輪ゴムあった。
นี่มัดปากถุงไว้ มัดแน่นๆ แบบนี้เลย สองชั้นนะคะ
こう。はい、これで、5日から1週間。
ไว้ประมาณ 5 วันหรือ 1 อาทิตย์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะอร่อยไหม ว่าความฝาดของมันจะมีไหมนะคะ โอเคนะคะ คอยติดตามชมอีก 1 อาทิตย์มาเจอกันนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาปอกให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ จะฝาดหรือจะหวาน มาดูกันเลย
どうかな。もういい？はい。あ、大丈夫かな。種が溶けてるから。パッ。
おうおう、いいね。
いい？
ああ。
うん。
หวานใช่ไหม
甘い。
หวาน
甘い。
だからหวาน
หวาน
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 うん。
หวาน หวานใช่ไหม
うん。
すごい。渋いくない？
うん。
ไม่ฝาดใช่ไหม เขาบอก ถามเขา เขาบอกไม่ฝาด หวาน
うん、หวาน
หวาน もう一個、もう一個やってみて。 ไหนลองลูกอื่นเลยดิ เอาลูกสวยๆ อ่ะ ขี้เหร่อ่ะ ขี้เหร่ ขี้เหร่
甘い。
甘い
最高だわ。
โอ้
全然渋くない。
เขาบอกว่าไม่ฝาดเลย เอาอีกลูกหนึ่ง
なんかこの皮も漬物に入れるといいんだって。
ฮะ
漬物。柿の皮。なんか話はね。
<laughs> เขาบอกว่าเอาเปลือกไปดองก็ได้
<laughs> わからんけど。お。これは美味しいわ。
เขาบอกว่าอร่อยเลยอ่ะ
ไป
柔らかい
柔らかい。
อ๋อ นิ่มมาก มา
โอ้
มา อ้าว อันนี้ก็โอเคนะ
ลำแต๊ะ
อ๋อ ลำแต๊ะแต๊ะ ลำแต๊ะ
甘い。
甘い โอ้ย ไม่มีเมล็ดเลยเนาะ 種ないですね。
種みんな溶けた。
โอ้ 溶けた。
うん。
どこ溶けた？
なんか甘くなって、種はあるんだけども。
うん。あ
焼酎ですけれども、溶けてなくなる。
อ๋อ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเขามีเมล็ดดำๆ อยู่ด้านในอยู่หรอก แต่เวลาเขาหมักเหล้าลงไปแล้วเนี่ย เมล็ดมันก็ どこ種どこ行っちゃった？
どこ行っちゃったんじゃん。
อ๋อ
どこ
อ๋อ
どこ行っちゃってない。
อ๋อ หวานแล้วไม่รู้เมล็ดมันไปอยู่ไหนวะ
硬い種あるんだけど、もう全然甘くなった、みんな。
甘い。うん。
うん。
うん、オッケー。
ลำแต๊ะ
แต๊ะ ลำแต๊ะนะ 私と食べたいから、もう一つ取ってください。
うん。
นะ ค่ะ ทุกคน พามาดูวิธีหมัก วิธีทำ แล้วก็หมักไก่ลูกพลับเนี่ย
甘い。
สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะทุกคน แบบนี้ก็อร่อยนะคะ เอาเปลี่ยนกันชิมทุกคน มาดูดิ ว่าจะหวานจริงหรือเปล่า
どう？
หวานมาก หวานจริงๆ เลย ฉ่ำมาก ฉ่ำจริง
ๆ 甘いの？
นิ่มมาก หวานฉ่ำมากเลย อร่อย บ๊ายบาย